ปาดพี่น้องแก๊กพอร์ตข่อยมาเจอแก๊กพอร์ตพี่น้องจ้าเห็ดเจ้าพระจันทร์เนาะออกแล้วจ้าออกแล้วอุ้ยจุ่มหนึ่งได้แกงหนึ่งพอดีพี่น้องได้จุ่มหนึ่งพุ่นนะอืมแก๊กพอร์ตแก๊กพอร์ตพี่น้องจ้านี่แก๊กพอร์ตนี่มาป้านี่มาป้านี่เดี๋ยวสิย่างหาอีกอยู่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเนาะเก็บเลยพี่น้องเก็บพวกเจ้าเอิ้นเฮ็ดอีหยังพี่น้องขอยเอิ้นเฮ็ดเจ้าพระจันทร์เพราะเขาเคยเก็บทุกปีนะนี่นะเห็ดเจ้าพระจันทร์อืมมาแต่สิออกมันก็ออกเดือนนี้แล้ววะแล้วก็สิย่างเลาะหาอยู่เขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดอีหยังอันซุมเจ้าเก็บ <laughs> ข้อยเอิ้นเฮ็ดเจ้าพระจันทร์เด้อจ้ะตามเขาเจ้าพระเอิ้นนะบ่เอิ้นไปเอิ้นเฮ็ดชื่อใหม่อีกเพิ่นก็สิว่าอีกละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือจังนี่แหละจังเอิ้นหน่อไม้หลายชื่อ <laughs> หน่อไม้ฝรั่งนี่นะวุ้งฝรั่งหั่นล่ะพี่น้องอืมเพิ่นหาแต่สิออกอีแม่ข่อยมันก็ออกเดือนนี้แล้วเพิ่นเริ่มออกเดือนนี้แล้วเฮ็ดอันนี้นะปีกายเขาก็มาเก็บอืมแก๊กพอร์ตได้แกงหนึ่งได้ในพี่น้องนี่หอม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 ออกติดติดติดกันอยู่อืมได้กินแกงเห็ดแซ่บแล้วพี่น้องแต่เห็ดอันนี้คนมากเอาไปหมกหอมหอมพี่น้องหมกหม้อแหมอืมอืมเห็ดนี่กำลังเริ่มออกเห็ดก็เริ่มออกแล้วเขาบ่ได้ตั้งกล้องเก็บพี่น้องจ้ะ อืมเป็นไข่อยู่ก็มี หาแต่สิออกเนาะ เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องมือใหม่เก็บเห็ดมือเก่ามือใหม่ก็เลยเพิ่นสิมีคู่เหมียนนี่พี่น้องเห็ดอันนี้นะ เพิ่นมีคู่เหมียนอยู่จ้ะ อืม เห็ดนี่อันชั่วข้อยสิได้นี่ข้อยศึกษามาบักโดนๆเด้อพี่น้องข้อยจังกล้าเก็บกล้ากินจ้ะ อืม เฮ็ดเพิ่นเอิ้นเห็ดเจ้าพระจันทร์บ่ข้อยเอิ้นตามเขาเจ้าหั่นล่ะพี่น้อง เอิ้นผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ เออ เออ เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้แหละทั้งใต้เพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่งคักๆนี่ นี่ถ่ายเบิ่งใกล้ๆพี่น้องข้างใต้ อืม อืม นี่เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้แหละทั้งใต้จ้ะ อืม ครั้งแรกของปีที่ได้เก็บเพิ่นนี่พี่น้องนี่ทั้งใต้เพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ เบิ่งนะดอกเพิ่นนี่เป็นสิล่ะไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งอีกบักค่าพ่อพี่น้องจ้ะ แจ็คพอตแล้วมื้อนี้ได้กินแกงเห็ดแซ่บๆหมกเห็ดแซ่บๆแล้วมื้อนี้พี่น้องอืม ได้หลายเติบมาเบิ่งนี่พี่น้องจ้ะ หาเลาะเบิ่งอีกจ้ะ อืม พ่อดอนนี่อีกแล้วพี่น้องอืมออกคักออกแน่พูนะ อืม อืมขาดเบิดแล้ว อืมกำลังพอดีพอดีเพิ่นสิออกเดือนนี้ล่ะเห็ดอันนี้พี่น้อง เก็บเป็น ไปตัดขาอยู่บ้านเอาเนาะ ฝนตกลิ้นเด้อพี่น้องจ้ะ <laughs> มีแต่ดอกตุ่มๆเนาะ พี่น้องจ้า ข้อยสิมาตอบคอมเมนต์ มีผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้ข้อยเนาะ มาว่า อัน ข้อยเก็บหน่อไม้อันกับผีบ่พะนะ เว้าไปตะพึดตะพือเนาะโอ้ยจะแม่นกระโพดกระโพ คันบ่อยากเบิ่งข้อยก็เลื่อนผ่านเด้ออย่ามาเว้าให้กันไปตะพึดตะพือเด้อ ขอร้องหลายๆเด้อจ้ะ ถ้าบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านข้อยบ่ได้ว่า อย่ามาเว้าให้กันไปตะพึดตะพือมันบ่ดีจ้ะ อืม อันเพิ่นอั่นคอมเมนต์มาเว้าให้ข้อยหลายเที่ยแล้วข้อยจำชื่อได้อยู่ข้อยบ่อยากเอ่ยชื่อ อืม ข้อยคือบ่ได้ไปว่าหยังอิหยังให้เจ้าข้อยว่าข้อยเก็บผักข้อยก็กินแซ่บทุกผักนั่นล่ะ ผักน่ะมันเป็นผักอันนั้นผักปลอดสารพิษแซ่บข้อยก็ว่าแซ่บผักอันใดบ่แซ่บข้อยก็ว่าบ่แซ่บ อืม อืม มาเว้าให้ข้อยว่าข้อยเก็บหน่อไม้กับผีบ่พะนะเก็บหน่อไม้กับผีบ่ยายเฒ่าว่าซั้นโอ๊ยเนาะมาเว้าให้ข้อยจั่งซั้นหั้นนี่ ข้อยคือบ่ได้ไปเว้าอิหยังให้ผู้ใด บ่อยากเบิ่งข้อยก็เลื่อนผ่านข้อยก็บ่ได้ว่า อืมข้อยก็บ่ได้ว่าหยัง อืมขอร้องหลายๆจ้ะ คันสิคอมเมนต์กันก็คอมเมนต์กันให้มีสุภาพแหน่เด้อ อืม อันนี้ข้อยก็มาเก็บเห็ดพี่น้องเห็ดอันนี้เพิ่นสิออกเดือนนี้ล่ะเห็ด นี่นะแซ่บเด้พี่น้องนี่นะอืม เห็ดแซ่บก็ว่าแซ่บผักแซ่บข้อยก็ว่าแซ่บพี่น้อง อืม อืม ฝนตกริน อืมดอกมันสิจะลักษณะนี้แหละอืม พ่อใหญ่ฝรั่งอั่นอยู่ข้างบ้านไปเก็บมามื้อวานนี่โอ้ยเป็นตาแซ่บมีแต่ดอกบานๆ มื้อนี้ข้อยมาทอดอกตุ่มๆอืม แจ็กพอตแล้วมื้อนี้ <laughs> นี่มันสิเป็นลักษณะนี้ดอกมัน อืม มันสิเริ่มออกเดือนนี้แล้วพี่น้องเห็ดอันนี้นะ อัน จรพระจันทร์เจ้าพระจันทร์อีหยังนี่ข้อยก็ลืมเนาะชื่อเพิ่นก็เลย เอิ้นยากดอกอือ อืม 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 เป็นลักษณะนี้พี่น้อง เบิ่งคักๆเด้อจ้ะ อืม ดอกหนาหนา ทุกปีเราก็มาเก็บ ไปหาเบิ่งนำกันอีกพี่น้องจ้ะโอ้เพิ่นได้ดอกหนึงนะ คุณดอกไข่มันก็มีอยู่พี่น้องเป็นไข่ไข่มีอยู่ มีหลายอยู่ที่ไข่เพิ่นน่ะ มันจะห้อยอีหยังกัดเพิ่นบ่นี่แมงกัดเพิ่น อืมเดี๋ยวไข่เพิ่นนะข้อยบ่เก็บดอก ฝนตกลิ้นพี่น้อง <laughs> ว่าพี่น้องเพิ่นจะออกน้ำปลาหญ้านี่นะฮะ มันทันได้บานเทียเนาะนี่ มันทันได้บานพุ่นนะแม่นเบิดเด้อพี่น้องนั่น พุ่นนะในป่าเพิ่นก็แม่นปล่อยเพิ่นไว้ซะ มันก็ได้มาหลายแล้วเดี๋ยวนี้ ข่อยว่าสิเข้าบ้านแล้วพี่น้องถุงมือก็ถอดแล้ว เก็บเอาตื้มกันก่อน นะ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ พี่น้องจ้าเป็นเงาเป็นเงาอยู่ กำลังออกพุ่นนะ แม่นบ่ได้นี่พุ่นนะ เพิ่นน่ะบ่ทันได้ใหญ่ นี่ก็แม่นนี่พี่น้อง โอ้ย ตื้มกัน พุ่นนะ ปล่อยเพิ่นไว้เนาะให้เพิ่นใหญ่ซะก่อน ว่าสิเข้าบ้านแล้วเพิ่นน่ะพี่น้องจ้าเป็นเงาเป็นเงาอยู่เว้ย นะ หอมหอมพี่น้อง ไปสู่เบิ่งจ้ะ ไปแกงกิน เข้าบ้านแล้วพี่น้องจ้า ถุงมือก็บ่ได้ใส่ อืม อืม งามคักงามแน่พุ่น <coughs> ลักษณะนี่แหละพี่น้องเฮ็ดอันนี้เพิ่นเริ่มออกแล้วเด้ เบิ่งจ้ะ ดอกเพิ่นสิเป็นจังซี่แหละจ้ะ ไปแกง บางคนก็จะว่าคิ้วๆซั่นเขาละว่าหอมๆแม่พี่น้องจ้ะเฮ็ดอันนี้นะกินแซ่บพร้อมจ้ะ พี่น้องจ้านี่ก็แม่นนี่นี่ โอ้ดอกงามให้ มันสิมักออกน้ำจังซี่ล่ะโอ๊ย ถุงมือก็บ่ได้ใส่ ครั้งแรกของปีที่ได้เก็บเนี่ยดอกหนึ่งพี่น้องจ้ะ มาออกอีเดินนี่ อืม อุ่นดอกหนึ่ง ครั้งแรกของปีพี่น้อง อืมนี่ก็แม่นนี่นี่พี่น้องโอ้ ยางพานเพิ่น นี่ก็ใช่เหมือนกันแม่นจ้ะเนี่ย อืม ไข่น้อยๆนึงอัน อืม พุ่นน่ะไข่เพิ่นน่ะแม่นเบิดเด้พี่น้องนั่นแย่งให้ชูเบิ่งจ้ะนั่น เพิ่นบ่ใหญ่ๆปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อนเนาะ นี่ก็ไข่เพิ่นนี่ ได้สามดอกนี่พี่น้องนี่ อืม นี่นะได้สามดอก เป็นไงพี่น้องงามงามพุ่นนะหลายคักพุ่นนะ ถ่ายสู่เบิ่งอือ พุ่นนะออกหลายอีหลีเด้เห็ดอันนี้เนาะหน้าของเพิ่นแล้วเนาะ ก็คือสิบ่เก็บหรอกเขาได้หลายแล้วแหม ถ่ายสู่เบิ่งซื่อพี่น้องพุ่นนะ อือ พุ่นนะ เพิ่นออกนำมันป่านำนี่นะ แม่นเบิดเด้อพี่น้อง <laughs> แม่นเบิดจ้ะ เด็กพี่น้องผักนี่นะชื่อเพิ่นก็มีเลยแซ่บนี่เพิ่นสิออกคืนๆหืนๆน่ะพี่น้องนี่เด้ นี่เด้ นี่ เห็นบ่พี่น้องจ๊ะ นี่ นี่ในหนังสือนี่จ้ะ นี่แหละชื่อเพิ่นนะ อือให้อ่านเอาเลยนี่ให้พี่น้องแน่ใจว่า อันผักชนิดนี้กินได้ค่ะพี่น้องจ๊ะแซ่บนี่นี่ นี่นี่ละนี่ เด็ดเอาก่อนนี่มันสิเป็นลักษณะนี้มันกำลังสิออกดอก สิมาเก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆเพิ่นนี่พี่น้องนี่ เพิ่นสิออกขึ้นๆดอกพี่น้องขึ้นๆคือจั่งผักกาดหินบ้านเฮาน่ะ จั่งซาบิอิหยังนี่แหละเขาก็ลืม ชื่ออิหยังก็ น่ะเพิ่นสิออกหินๆ จั่งผักกาดหินบ้านเฮานี่ บ่ค่อยอันตะกี้บ่ค่อยบ่ได้ไปพ้อหลายจั่งซี้เนาะ ข้อยไปเก็บอันผักเสี้ยนข้อยเลยไปเห็น บัดนี้ข้อยมาอัน ทุ่งนานี่พี่น้องนี่ มาเลาะเบิ่งว่าเพิ่นออกแถวนี้ นี่ นี่ดอกเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องจ้านี่ อืม แล้วนี่ทุ่งนานี่เขียวๆนี่แม่นเบิดแล้วพี่น้องนี่ ได้แก่แล้วเราบ่เอาเนาะหาเอาต้นอ่อนๆเพิ่น หลายอยู่ดอกอือ กินได้พี่น้องแซ่บ <laughs> ออกหินๆคือผักกาดหินนี่แหละเออ หาเก็บผักนำทุ่งนามื้อนี้พี่น้องจ๋า ถ้ามันแก่แล้วก็จะเป็นจั่งซี้ดอกเพิ่นนี่ นี่ต้นแก่เพิ่นนี่พี่น้อง มันก็กินได้นี่ผักนี่พี่น้องนี่มันแก่แล้วนี่พี่น้องนี่ มันจะแก่แล้วนี่ กินได้คือกันมันแก่แล้วมันซื้อคือกันแหละพี่น้องนะอยู่ในหนังสือนะ มันจะแก่แล้วจ้ะ มันเป็นจั่งซี้ต้นใหญ่ๆนี่เห็นบ่ อ่ะ อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนี่พี่น้อง นี่ นี่แก่แล้ว ก็สิเอาเด้ถอนมันตัวนี้ นี่ดอกเพิ่น กินแซ่บคือกันจ้ะนี่ กินกับป่น เด้อพี่น้องมาเก็บผักนำกันอื้อบ่ดึงดอกอันนี้เด็ดเอา เพิ่นงามอวบคัก อืม เฮ็ดสลัด ถุงยางมาใส่ดังก็แก๊กก็แก๊กอยู่พี่น้องจ้ะ <laughs> อืม อืม อืมงาม เบิ่งคักๆนี่กอเพิ่นนี่ดอกเพิ่นขาวๆนี่ อากาศดีดีก็เลยออกมาเก็บผักพี่น้องจ้าหาเก็บผักได้ผักไอ้อย่างเล็กๆน้อยๆนี่ดอกเพิ่นนะ เมื่อกี้นี่ก็ว่าสิเอ่ยชื่อเพิ่นขึ้นอยู่ข้อยก็เลยลืมดอกคนขี้ลืมอีหลีเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ข้อยกินยาแล้วเด้ได้กินยาขี้ลืมแล้วนี่ <laughs> อืม เนี่ย ใบเพิ่นหั่นอันเมื่อกี้นี่เพิ่นงามคักเนาะที่ข้อยเก็บเพิ่น นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยดอกเพิ่นน่ะนี่ กินได้นี่อืม เฮ็ดไปเฮ็ดสลัดกิน กับ ป่นกับแจ่วไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเห็นเด้ ในหนังสือก็คือว่าแหละพี่น้องเปิดให้เบิ่งแล้วก็อันบ่ได้คักเนาะ เพิ่นก็มีลิขสิทธิ์คือเพิ่นคือเพิ่นนั่นว่านั่นแหละอือ ลิขสิทธิ์ของเพิ่นเพิ่นก็มีกฎมีเกณฑ์ของเพิ่น YouTube ก็เลย เปิดให้เบิ่ง คักๆก็บ่ได้สุดหน้าสุดตานี่ก็บ่ได้เนาะเบิ่งเบิ่งพอเพลินๆนี่ แต่ว่าผักซุมข้อยเก็บนี่กินได้พี่น้องจ๋าอืม เพราะว่าข้อยศึกษาเบิ่งแล้วในหนังสือนี่จ้ะ นี่ต้นน้อยๆเพิ่นก็มีนี่ นี่ สายพันธุ์เดียวกันหมดกับใบเปๆใหญ่ๆ อืม ว่าหยังบ่กัดเพิ่นนะบ่งามข้อยเลยบ่อยากเก็บพี่น้องจ๋า ยังบ่กัดเพิ่น นี่ดอกเพิ่นนะพี่น้องนี่ นี่ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนี่พี่น้อง แต่ก็กินได้เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคล้ายๆกันเนี่ยนะกับอันนี้ นี่ เนี่ยที่ข้อยเก็บนี่นะ อืม อืม ก็จั่งผักกาดธรรมดาเรานี่ล่ะนี่ อืม หาเก็บผักนำทุ่งไร่ทุ่งนากินไปจ้ะละพี่น้องจ้าผักอันนั้นผักอันนี้เนาะ ผักก็ออกหลายแล้วล่ะอืม นี่ อืม ต้นใหญ่เพิ่น อืมดอกเพิ่นเป็นจั่งซี้ พี่น้องโอ้น้ำ ฝนตกสองสามมื้อขึ้นไปพุ่นน้ำ อืม เก็บน้ำทงหน้านี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ยลมเก็บเอาผักอันนี้ก่อนนี่กินได้คือกันเด้อพี่น้อง เคยเปิดหนังสือให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วนี่ กินได้นี่จ้ะ อืม ลวกกิน เก็บทุกผักมื้อนี้พี่น้องเก็บผักได้ผักเล็กๆน้อยๆก็เอาบ่ได้เอาไปหลายๆดอก อืม อืม ผักอย่างละเล็กละน้อย ลวกกิน เกือบมันทงไฮ่ทงนาพี่น้องจ้ะ เก็บผักรวม อย่างละเล็กละน้อย นี่พี่น้องผักชนิดนี้นะเพิ่นสิมีในหนังสืออยู่จ้ะเดี๋ยวเด้อจ้ะนี่ นี่ผักชนิดนี้ที่เขาเก็บนี่ นี่ดิ ในหนังสือนี่พี่น้องนี่ดิ นี่ นี่ชื่อเพิ่น นี่ในหนังสือมีอยู่จ้ะนี่ นี่แหละ เห็นบ่พี่น้องนี่ในหนังสือ นี่ กินได้จ้ะแซ่บนี่ เพิ่นสอกมันหวานพี่น้องนี่นะดอกเพิ่นนี่ อืม นี่ นี่ดิ เห็นบ่นี่ ไปเก็บเอาดอก ยอดเพิ่น กินสดก็ได้เด้อพี่น้องนี่ นี่ นี่เด้ กินสดก็ได้ ไปลวกกินก็ได้แล้วแต่ผู้มัก อืม อืม เฮ็ดสลอกสลัดก็ได้อือ นี่ยอดนี่ นี่ คือผักกาดบ้านเราคือจั่งผักกาด ไอ้อิหยังเขาเอิ้นผักกาดขาวผักกาดอิหยัง ผักกาดขาวบ่เขาเจ้าเอิ้นบ้านเราผักกาดอิหยังเกาะที่ว่าต้นเป็นลำขาวขาวเขาเจ้ามักเอาไปนึ่งไปแกงน่ะพี่น้องข้อยก็จำชื่อบ่ได้ผักกาดบ้านเราน่ะ คล้ายคล้ายล่ะกินแซ่บพี่น้องนี่แต่แซ่บนี่ ผักคือผักธรรมดานี่บ่มีหินมีหยังนี่ ออกหวานหวานนี่ก็ยำกินอยู่เรื่อยเก็บก็ยำกินเล่นอยู่เรื่อยพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ต้นเพิ่นนี่ ถ้าผู้ใดว่าเมลี่เก็บผักตายเบี้ยก็อย่าเก็บนำเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาเก็บศึกษามาก็เก็บตามหนังสือเลยพี่น้องจ้ะความแน่ใจพี่น้องเบิ่ง นำอืมความแน่ใจ ตามเราข้อยศึกษามาน่ะจ้ะ อืม นี่ งาม อันก็โฟโกบินเหรอบ่คันนี่บ่ผิดเนาะพี่น้องโฟโกบินเหรอนี่แหละนี่ล่ะชื่อเพิ่นน่ะเรือนเขาเจ้าสิเอิ้นกันว่า ผักลืมผัวน่ะพี่น้องนี่ นี่ ก็เคยเก็บลงคลิปเทื่อนึงแล้วล่ะแต่โดนแล้วล่ะวะ <laughs> นี่ กินคือเพิ่นสิคล้ายๆหญ้ากินนะพี่น้องนี่ โฟโกบินเด้อ เนื้อผักลืมผัวน่ะพี่น้องนี่ มื้อนี้พามาเก็บผักรวมเด้อพี่น้องเอาผักละอย่างละเล็กละน้อยน่ะจ้ะ ดอกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้พี่น้องที่ในหนังสือข้อยเบิ่งน่ะนี่ อืมถ่ายให้เบิ่งพี่น้องนี่ดอกเพิ่น นี่มันสิขึ้นจั่งซี้กินแซ่บเด้พี่น้อง แซ่บเพิ่นบ่หินบ่หยังแต่ข้อยก็มักหินคือกันแต่เพิ่นบ่หินอันนี้แซ่บ กินแซ่บจ้ะ อืม อืม แก่แล้วนี่ ต้นนี้ต้นอ่อนนี่ อ่อนๆอยู่นี่ หาเก็บเอาต้นอ่อนๆเพิ่น ไปฮอดบ้านเราก็ตัด หาคนออกโลดอืม มันจะขึ้นนี่แล้วเนาะ อืม ได้หลายแล้วล่ะผักอันนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง จะกินลองเบิ่งเด้อแซ่บเด้พี่น้องนี่ ดอกเพิ่นกิน ฝนตกลิ้นพี่น้อง เก็บอีกจักหน่อยกันพอละ ได้มาแล้วก็ ซ้ำดอกมันนี่แหละ อืม โอ้ยโอ้ย แม่ข่อยลมพัดลมไปพุ่นแล้วกั้งลมเอาที่เดี๋ยวนี้ กั้งลมเอาพุ่นนะ ขึ้นดอกเบิดแล้วเนาะ ได้หน่อยๆนึงเว้ยกระเทินเว้ย <laughs> มาเก็บตื้มกันอีก ต้นน้อยๆ ฝนยังตกลิ้นนี่สิย่างออกไปแล้วมา พอดอดนี้อีกแล้วพี่น้อง เก็บตื้มกันกัน พุ่นนะเห็นว่าเพิ่นออกดอกนะ นี่พี่น้องกินได้เด้อืมนี่ กินได้จ้าอืม อืม ดอกนี้งามงาม อืม อืม ต้นอ่อนเพิ่นนี่เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องต้นอ่อนเพิ่นนี่ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า อืม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่เบิ่งจ้า ลงคลิปให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อช่วงนี้พี่น้องจ้า เลิกจากเวียกจากงานก็บ่อยู่บ่เซาดอกเขาแต่ปอกแต่ป่า อืม อืม หาเก็บของเก็บปลาเนาะพี่น้องผักปลาพืชบ่อยากแล้วพุ่นดอกเพิ่นเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้า อืมถ่ายสู่เบิ่ง ความแฟความแน่ใจค่าเพิ่นอยากไปเก็บนำเพิ่นเบิ่งชัดๆโลดนี่ กินได้จ้ะนี่ โอ้ย ลมคักเนาะบาดนี้ ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องจ๋า อืม กำลังสิออกไปว่าสิ ออกไปแล้วซั่นมาพ้อดอนนี่ <laughs> ก็เลยเก็บ นี่ก็เก็บน้ำพงน้ำปลาสิล่ะพี่น้องพุ่น น้ำพงตะปลาหา เก็บผักเก็บหญ้าไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> ออกจากเวียกจากงานมาก็บ่อยู่บ่เซานะ งามคัก <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง <laughs> งามอีหลีอีหลอ <laughs> อ่อนซ้อน พอแล้วล่ะจ้ะ บอกก่อนเนาะพี่น้อง ต้นหอมออกธรรมชาตินี่พี่น้องเห็นบ่หอมป่านี่ ออกธรรมชาติ พอแล้วล่ะอือ มาแต่ไปใส่ ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพู้นนะ แม่นเบิดแล้วพี่น้องพู้นนะ มันออกธรรมชาติพี่น้อง น้ำขังห้วย พู้น แม่นเบิด งามคักพู้นนะถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะแม่นเบิด ออกเป็นป่าเป็นป่าเลยนะ แล้วหอมป่า